สวัสดีจ้า มื้อนี้พินหยุดเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเห็ดนะคะ เบิ่งเห็ดถั่วนะคะ ว่าจะมีเห็ดถั่วกันบ่จ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศก็เย็น เริ่มเย็นแล้วนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ว่าเห็ดถั่วก็ชอบอากาศหนาวนะคะ ชอบอากาศเย็น เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกันจ้าว่าจะมีเห็ดบ่ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาจะถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งกันจ้ะ เห็ดก็จะออกประมาณนี้ล่ะจ้ะ ช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา
โอ้ย นี่จ้ะมาถึงป่าแล้วจ้ะ พินจะพามาเบิ่งเห็ดถั่วมันขึ้นแม่จ้ะ โอ้ยมันขึ้นแบบนี้เลยเหรอเบิ่งดู เบิ่งนี่ค่ะเบิ่งดูเบิ่งดูเห็ดนะเห็ดถั่วนะนี่ค่ะเห็ดถั่วนะ นู่นน่ะ นู่นน่ะกำลังจะออกโผล่ออกมาเลยจ้ะนู่นน่ะค่ะ น้อยๆเลย เบิ่งดูหุยย่านมันย่านเหยียบกับพ้องกันเบิ่งดู อุ้ยเหมือนเห็ดฟางบ้านเฮาเหรอจ้ะนี่เนาะเห็ดถั่วนี่เนาะ นั่นจ้ะเดี๋ยวพาเบิ่งก่อนนั่นจ้ะ มาเป็นกอเลยลุงดู โห ลูกเล็กๆดูสิคะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ยหลายคัก สุดยอดเลยอ่ะ ปีนี้มาหลาย เห็ดถั่วนะคะทุกคนทุกคนเบิ่งเห็ดถั่วนะคะ นี่คะ มันขึ้นอยู่หวะ นี่เห็นบ่ นี่ค่ะแม่นหมดเลยค่ะนี่ค่ะกำลังจะงอกขึ้นมาเนี่ยเห็นบ่ เอ้ยนู่นน่ะ นู่นน่ะ กำลังจะงอกขึ้นมาเนี่ย อันนี้แกงแซ่บด้วยจ้ะ เห็ดอันนี้แกงแซ่บแล้วก็เอาไปผัดก็แซ่บจ้ะ ผัดก็แซ่บแกงก็แซ่บเนี่ยค่ะ นู่นน่ะเดี๋ยวพินจะลองเคลียร์ให้เบิ่งแล้วกันนู่นน่ะเนาะนู่นเนาะเห็นไหม นู่นน่ะ นู่นน่ะค่ะ แม่นหมดอะค่ะน่ะ ลองดู อุ้ยพุ่นน่ะ หลายคักพุ่นน่ะ โอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ไว้ก่อนเดี๋ยวเขามาเก็บ ทีหลัง เนี่ยค่ะแม่นหมดเลยค่ะนี่เห็นบ่จ้านุ่น นี่แม่นหมดเลยเห็นบ่โอ้ย ย่านเหยียบกับพ้องกัน นี่ค่ะ ใช่หมดเลยนะจ๊ะทุกคนเห็ดถั่ว โอ้ยเดี๋ยวต้องไอ้เก็บเอาแล้วก็เอาไอ้ อันนี้ เป็นล้างเอาอยู่บ้านจ้ะ นี่ค่ะล้างเอาอยู่บ้านนะคะเนี่ย โหสุดยอดเลย ดูสิขึ้นมา โผล่ออกมาเป็นตะมุตะมิเห็นไหม นี่ค่ะเก็บเลยจ้ะ เก็บเอาเลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปล้างที่บ้านเอา ตัดรถ โอ้มันขึ้น เหมือนเห็ดฟางบ้านเราเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้เสียจ้ะบ่เอา เลือกได้จ้ะ อันใดบ่งามเราก็บ่เอานะจ๊ะเนาะ พุ่นน่ะมันขึ้นมาพุ่นน่ะ น้อยๆซะล่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ ดูสิคะ ตะมุตะมิ เยอะนะจ๊ะทุกคน อืม มื้อนี้ก็อากาศดีจ้ะมื้อนี้จ้ะ แต่ว่าฝนก็ปล่อยๆนั่นนะจ๊ะเนาะ ฝนปล่อยๆ แต่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งเห็ดถั่วนะจ๊ะ เห็ดถั่วเห็ดถั่วมาแล้ว ผู้ใดมีป่าไปเบิ่งได้เลยจ้า เห็ดถั่วกำลังจะออกกำลังจะออกนะจ๊ะ โอ้โห นี่ไง ดูสิมันขึ้นมาดูสิ สุดยอดเลยว่ะ ถั่ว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  เดี๋ยวพี่เก็บไปก่อนนะจ๊ะนะเดี๋ยวจะถ่ายให้อีกเบิ่งที่หนึ่ง มันขึ้นมาตะมุตะมิ โอ้ยย่านเหยียบนะจ๊ะเนาะโอ้ยมันขึ้นมาแบบว่า เนี่ย เก็บช่วงที่มันอ่อนๆเนี่ยจ้ะมันแซ่บจ้ะอ่อนๆเนี่ยค่ะ เก็บที่มันอ่อนๆเนี่ยมันแซ่บ เดี๋ยวพาทุกคนเก็บเห็ด อ่อนๆไปแกงกินนะ เห็ดถั่วทางไหนออกแล้วแน่นอนเนี่ยจ้ะ ทางเยอรมันออกแล้วเด้อจ้ะเด้อเห็ดถั่วน่ะ อืมออกมาหน่อยๆกำลังจะโผล่แม่จ้ะเห็นไหม เนี่ยเล็กๆกำลังจะโผล่เนี่ยเห็นปะ รอมันออกก่อนจ้ะ ยังบ่ทันได้เอา เพราะว่ามันเยอะจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาเบิ่งอีก โอ้ย ตัดบ่ลึกขาดเลย นี่จ้ะ ใช่หมดเลยนะจ๊ะทุกคน อืม อันนี้ก็แม่น โอ้ย สิดราม่าเรื่องหมู่กันนะจ๊ะเนาะ หมู่ไอ้เจอกันใน YouTube มาจ้ะ เจอกันได้บ่นานหรอกจ้ะ นึกว่ามันเขาจะแบบว่า เออ คบได้นะจ๊ะ นึกว่าเขาจะคบได้ ที่ไหนได้ก็คบบ่ได้ดอกจ้ะ ดูถูกผู้นั้นดูถูกผู้นี้จ้ะ คนเราอย่าไปหาดูถูกกันเนาะจ้ะเนาะ อย่าไปหาดูถูกกัน บ่ว่าเขาจะเฮ็ดงานอิหยังก็อย่าไปหาดูถูกเขาจ้ะเนาะ เฮ็ดงานหยังที่แบบ เออ บ่เฮ็ดได้เฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนแหมจ้ะ ก็เฮ็ดไป เฮ็ดงานสุจริต เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดให้คนอื่นเดือด เดือดร้อนนี่จ้ะ มันก็ มันก็ดีแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็เที่ยวไปเว้าให้คนอื่น เที่ยวไปเว้าให้ผู้ หมู่ผู้อื่นแหมจ้ะ เว้าให้ เว้าในสิ่งที่บ่ดีน่ะจ้ะ ให้เขา ตัวเจ้าของเองน่ะ วิเศษวิโสคัก คนเราเว้าอิหยังอย่าคิดว่าคนอื่นจะ จะบ่รู้นะจ๊ะเนาะ เว้าดีรึเว้าบ่ดีอะจ้ะ สักมื้อหนึ่งน่ะ เขาก็ต้องรู้คือเก่าจ้ะ เขาก็รู้คือเก่าว่า เออ ไผเป็น ไผเป็นจั่งใดนะจ๊ะเนาะ คบได้รึคบบ่ได้นะจ๊ะเนาะ เขาก็บ่ได้ เขาก็มีความคิดคือกันนะจ๊ะเนาะ ผู้ใดก็ได้ ทุกคนเขาก็รู้ได้ มีเซนส์นะจ๊ะเนาะ ไผดีบ่ดี บ่ดีเราก็เลิกคบเอาจ้ะหมู่น่ะจ้ะ ไปกันบ่ได้ เคมีบ่ตรงกันเราก็เลิกกันไป เลิกคบกันไปจ้ะ อย่าไปหาคบต่อให้เสียเวลา เฮ็ดให้เราเดือดร้อน เฮ็ดให้เราเสียหาย สิ่งที่เราบ่ได้เฮ็ดก็ยัดเยียดให้เราผิดจั่งซี้แหมจ้ะ ก็มีอยู่จ้ะ หมู่แบบนี้เลิกคบอย่าไปหาคบ เลิกอยู่ไกลไกลเลย ไปไกลไกลเลยจ้ะ แบบนี้อย่าให้ได้มาเจอเด้อจ้ะเด้อเนาะ ก็เว้ากันไปเนาะจ้ะ ทุกคนมันบ่ได้ดีกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็อย่าไปหาเฮ็ดให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแค่นั้นแหละ อย่าไปเว้าให้คนอื่นเขาเสียเสียหายหาย อยู่ของเจ้าของอะ ทำตัวเจ้าของให้ดีที่สุดแล้วจ้ะ ดีแล้ว ในเมื่อตัวเจ้าของบ่ทันได้ดีแหมจ้ะ ไปเว้าให้ผู้นั้นเว้าให้ผู้นี้ มันบ่แม่นจ้ะ มันบ่ใช่จ้ะ เฮ็ดงานนวดก็ไปดูถูกเขาแหมจ้ะ ผู้ใดเฮ็ดงานนวดก็ เขาก็บ่ได้ เขาก็เฮ็ดงานสุจริต เขาก็หาเลี้ยงครอบครัวเขา เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงครอบครัวเขา อันนี้ก็ไปว่าให้เขา มันคบบ่ได้ดอกจ้ะ หมู่แบบนี้จ้ะ อย่าไปหาคบ เจ๊พินก็อยู่ไอ้เมืองไทยก็เฮ็ดงานไอ้นี่เดะจ้ะ เฮ็ดงานไอ้เสมียนน่ะแหม อยู่ไอ้บริษัทแห่งหนึ่งแหม อยู่ไอ้บริษัท Honda แห่งหนึ่งแหม บริษัทไอ้เกี่ยวกับรถเนี่ยจ้ะ เกี่ยวกับรถ Honda นี่ล่ะ ก็เป็นเสมียนเฮ็ดเกี่ยวกับไอ้เช็กเงินเดือนพนักงาน เช็ก โอ ที จั่งซี้น่ะจ้ะ เฮ็ดงานอยู่ได้แปดเก้าปีนี่ล่ะจ้ะ แปดปีเก้าปีก็ลาออกมา หลังจากนั้นเราก็ชีวิตเราก็เนาะจ้ะเนาะ จักสิเป็นจั่งใด ตอนนี้ก็ได้มาอยู่เยอรมันก็ทำหน้าที่เจ้าของให้มันดี ทำหน้าที่ภรรยาให้มันดีจ้ะ ก็บ่ได้คิดว่าจะมาอยู่เยอรมันคือกันล่ะเนาะ ดวงชะตาคน ชีวิตคนเราจักสิอันนี้ไปทางใด ไปอยู่หม้องใดก็ไปอยู่ประเทศใดไปอยู่ไสก็คันคนมันคันคนมันไอ้นี่จ้ะ คันคนมันคิดดีทำดีมันก็ดีจ้ะ ก็บ่ตายจ้ะเนาะ ไปอยู่ไสก็มีคนช่วยเหลือ มีคนไอ้ เขาเรียกว่าหยังล่ะ คนดีอะค่ะ เจอคนดีน่ะค่ะ แต่ถ้าเกิดเจอคนบ่ดีก็ ก็แย่นะจ๊ะเนาะ ก็พิณก็ดีอยู่ คบหมู่ก็เลือกคบเอาจ้ะ หมู่พิณก็โอเคอยู่ แต่ว่าบางคนก็บ่โอเค แต่เราก็บ่โอเคเราก็พยายามอันนี้เอา พยายามแบบ มีหยังก็อย่าไปเว้าให้เขาฟังจั่งซี้แหมจ้ะ อย่าไปเว้าให้เขาฟังหมดจั่งซี้ก็มี ลางคนก็หมู่ก็คบได้ หมู่จริงใจก็เออ ปรึกษากันได้ทุกอย่างก็มีจ้ะ ก่อนสิได้มาอยู่เยอรมันนี่ก็บ่แม่นว่าจะสบายเดะจ้ะ บ่แม่นจะไอ้มาแบบง่ายง่ายเดะจ้ะ ทุกคนก็รู้เนาะ ว้าย เบิ่งค่ะ อ่ะ ดราม่าเสร็จแล้วก็มาเก็บเห็ดต่อไปโลด แล้วแต่ไผสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คิดว่า คิดว่าเขาเฮ็ดแล้วมีความสุข เขาเฮ็ดแล้วเป็นผลดีต่อเขาก็ให้เขาเฮ็ดไป มาเบิ่งกอนี้เด้อจ้ะทุกคน เบิ่งกอนี้ ขึ้นมาเป็นกอเลยจ้ะ น่ะเห็นบ่ ขาวเลยค่ะ ไปล้างเอานะจ๊ะเนาะ ไปล้างเอา นี่คือเห็ดถั่วนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็คือจั่งมันอันนี้แล้วจ้ะ มันกำลังจะบานนะคะ นะคะ อันนี้ มันกำลังจะบาน อันนี้ก็ตัดเอาเลยจ้ะ มันก็กินได้อยู่จ้ะเนี่ย นะคะ นี่นะคะทุกคน นะคะ โอ้ยหลายคัก พี่น้อง เก็บซอยกัน พุ่นน่ะ แทงลงไปลึกๆเลยจ้ะ พอขามันอยู่ลึก ขามันอยู่ลึกนะจ้ะพ่อ มาเป็นดงเลยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เห็นป่ะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย ใช่หมดเลยนะจ๊ะทุกคน ใช่หมดเลยนะคะ เก็บบ่หวาดบ่ไหว โห มันขึ้นมาเยอะมากเลยว่ะ จริงๆนะนี่เห็นไหม น่ะ อือ ถ้าเกิดยังรออีก อันนี้มือก็จะ บานบ่คะเนี่ย บ่ต้องรอให้ถึงบานหรอกมาเก็บก่อนจ้ะ แล้วถ้าเกิดบานน่ะมันบ่แซ่บนะจ๊ะเนาะ กินมันตุ่มๆนี่แหละ กินมันตุ่มๆเนี่ยมันแซ่บ นะคะแม่นหมดเลยค่ะเนี่ย นะคะ อืม มาเป็นป่าเลยอะ มาเป็นป่าจริงๆ ถ้าเกิดแบบนี้นะเก็บสนุกเลยจ้ะ นะคะ เนี่ย แม่นนะคะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม อันนี้ก็ใช่นะเห็นไหม โอ้โหดูสิ เบื้องดิแมนหมดนะคะเนี่ยนะคะ ใช่หมดเลยนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยโผล่ตามดินเนี่ยเห็นปะ เนี่ยใช่หมดเลยเห็นปะ เนี่ยแมนหมดเลยค่ะ โอ้ยเป็นเหยียบบอนี่ไหม ดูสิ โหดูสิดูสิ ใช่หมดเห็นไหม อันนี้ก็จะเสียนิดนึงไม่เป็นอย่าง คิดว่าแมงกิน บ่กิน แต่ว่าเห็ดอันนี้งามๆเลยจ้ะ เห็ดอันนี้งาม แมงบ่กินเลย เมื่อกี้นี่อาจจะเป็นไอ้นี่บ่แม่นแมงกินหรอก ดูสิคะ ทุกคน เห็ดถั่วทั้งนั้นเลย สนุกเก็บปานหยัง นั่งเก็บให้ทุกคนเบิ่ง สนุกเก็บปานหยังจ้ะ รากมันอยู่ลึกจ้ะ ต้อง ต้องแบบต้องแทงไปลึกๆเลยจ้ะ แทงไปลึกๆเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย รากมันยาวเลยจ้ะ มาเป็นดงเลย นี่แหละจ้ะเขาเอิ้น มาเป็นดงเลย มาทั้งป่าเลยเห็นไหม แดดก็มีออกอยู่นะจ๊ะ แดดมีออกอยู่ จะเข้าหนาวแล้วเนาะ เยอรมันก็เลย หันไปทางใดก็มีพี่น้อง หันไปทางไหนก็มีเห็ดดูสิ มันเยอะจังเลยอ่ะ อือฮึ อือ โห ไปแกงต้มยำกินอ่ะแซ่บเลย หันซ้ายก็มีหันขวาก็มีโอ้ ดีมาก มาน้องหน่อยเอ้ย มาเก็บเห็ดนำพี่เด้อ น้องหน่อยพี่ป้อม พี่หน่อยฝรั่งเศสพี่เคลลี่นะจ๊ะ มาเก็บเห็ดนำน้องเด้อ สิริชัยมา ชายพนมมาเร็วมาเก็บเห็ดกับพี่เร็ว เห็ดมันเยอะมากเลยอ่ะ ดูสิเนี่ย เดี๋ยวรอให้ขึ้นอีกสักไอ้นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่ ตอนนี้ก็เก็บบ่ไหวละ ทั้งตื่นเต้น เห็ดอีหยังมาออกหลายคัก นี่ เดี๋ยวเอาไปล้างเอา เก็บไปเถอะทั้งนั้นนะ เก็บกองมันเป็นละ